สีลงบนกระดาษสีขาว หนูทั้งสาม
ยายเปิดแอร์ดีไหม
ตัว ช่วยกันระบาย
ช่วยพยักหน้าจ้ะ ปิดหน้าต่างดีกว่าเปิดแอร์ดีกว่า
สี แดงบนกระดาษ
ร้อน
แถบหนึ่ง และระบายสี เหลืองบนกระดาษอีกแถบหนึ่ง และ
ดูแดดข้างนอกดิ
และและ และและ
ลมข้างนอกเข้ามามีแต่ลมร้อน
แล้วก็ระบายสีน้ำเงิน
ลมข้างนอกเข้ามาก็ร้อน
บน
อืม
กระดาษอีกแถบหนึ่งด้วย พวกหนูช่วยกันผสมสี แดงกับสีเหลืองแล้วระบาย สีส้ม แล้วระบายสี ส้มบนกระดาษดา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 
อ่านดีดีดิ
อีกแถบหนึ่ง ช่วยกันระบาย ช่วยกันผสมสี เหลืองกับสีน้ำเงิน และระบาย สีเขียว ลง ลง บน และระบายสีเขียวบนกระดาษอีกแถบหนึ่ง และช่วยกัน ผสมสีน้ำเงินกับสีแดง และระบายสีม่วง บน กระดาษอีกแถบหนึ่ง แต่พวกหนูคงเหลือพื้นที่บนกระดาษ สีขาว เอาไว้ด้วย เพราะเมื่อแมวมา อาจบแล้ว
แค่เนี้ย อ่านเล่มอื่นอีก
อ่านเล่มนี้ด้วยเนี่ยเล่มเนี้ย เนี่ยอ่านเล่มนี้ทีละหนึ่งหน้า หน้านี้กับหน้านี้ก่อน อ่านดังๆด้วยให้ได้ยินให้ยายได้ยินด้วย